สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาทำนี่เลยค่ะข้าวต้มมัดแบบไม่ง้อใบตองค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ วิธีนี้คือง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะข้าวเหนียวค่ะ วันนี้เราใช้ข้าวเหนียว สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ ล้างให้สะอาดนะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ แล้วก็กรองน้ำออกแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นถั่วดำค่ะ วันนี้เราใช้ถั่วดำ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ต้มให้สุกแบบนี้เลยค่ะ กะทิค่ะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใครจะใช้กะทิสดก็ใช้หัวกะทิได้เลยนะคะ หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้เลยค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมมากๆเลยนะคะ จะทำให้ตัวข้าวต้มมัดเนี่ยหวานขึ้นไปอีกนะคะ เราก็เลยใช้น้ำตาลแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ สำหรับความหวานนี้ก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ วันนี้เราใช้สองใบนะคะ ตัดครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมกระดาษไว้ห่อข้าวต้มของเรานะคะ วันนี้เราใช้กระดาษไขหรือกระดาษรองอบนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดนะคะด้านหนึ่งนะคะ ยี่สิบ เซน อีกด้านหนึ่ง สิบเก้า เซนค่ะ เราก็จะใช้ขนาดเล็กด้วยนะคะ เราจะใช้สองขนาดนะคะ เพื่อเวลาเราห่อเนี่ยจะได้ไม่ขาดนะคะ ด้านเล็กเนี่ยก็คือกว้าง สิบสาม ยาว สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเขาให้เสร็จเลยค่ะ เราก็ใช้เชือกนะคะไว้มัดนะคะ แล้วก็ยางค่ะ หนังยางเนี่ยเอาไว้รัดก่อนที่จะใช้เชือกมัดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มจากเทกะทิลงไปในกระทะเทฟลอนเลยนะคะ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จุดไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ คนเกลือกับกะทิให้เข้ากันดีนะคะ ให้เกลือละลายดีนะ พอเกลือละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เร่งขนาดแรงนะ ก็ยังเป็นไฟอ่อนอยู่นะ แต่ก็คือ ค่อนไปทางกลางนิดนึงอะค่ะ เราจะคนเขาตลอดนะคะ จนกว่าตัว ข้าวเหนียวเนี่ยจะดูดน้ำกะทิเข้าไปนะคะ ทำให้น้ำงวดขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เราคนไปในทางเดียวกันเพื่อที่จะไม่ให้เม็ดข้าวเหนียวของเราหักนะคะ นี่ค่ะ พองวดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ที่เราไม่ใส่น้ำตาลไปพร้อมกะทิในรอบแรกนะคะ เราไม่อยากให้ตัวน้ำตาลเนี่ยรัดตัวข้าวเหนียวของเรานะคะ ทำให้ข้าวเหนียวของเราสุกยากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ กวนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้ว ก็จะมีน้ำออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ข้าวเหนียวของเราแฉะขึ้นมานิดนึง เราก็จะกวนนะคะ ข้าวเหนียวของเราจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ นี่ค่ะ ให้แห้งแบบนี้เลยนะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวถั่วดำที่ต้มไว้ลงไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่หมดนะคะ จะอยากไว้นิดนึงตอนที่เราห่อนะคะ หรือใครจะอยากใส่หมดก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ กวนนะคะ ให้ข้าวเหนียวกับตัวถั่วดำเข้ากันนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะ ในระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวของเราเย็นตัวลงนะคะ เราก็จะมาหั่นกล้วยกันค่ะ วันนี้เราใช้กล้วยแค่เจ็ดลูกนะคะ เวลาเราปอกนะคะ ให้เราดึงเส้นออกด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเนี่ยค่ะ กล้วยเขามีรอยๆก็ตัดออกได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวต้มที่ค่อนข้างมัดใหญ่นะคะ เราก็จะหั่นแค่สองนะคะ หรือใครจะหั่นสี่ก็อันนี้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกล้วยของเราให้เสร็จเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อตัวข้าวต้มของเรากันค่ะ ให้เราวางกระดาษแผ่นใหญ่นะคะ เฉียงๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ เราก็เอาแผ่นเล็กมาวางตรงกลาง เราจะไม่ได้วางเขาไปในแนวเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ วางเฉียงๆแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่ข้าวเหนียวของเราลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็ใช้ช้อนเกลี่ยเกลี่ยตัวข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ อันนี้ถั่วดำน้อยเราจะใส่ถั่วดำเพิ่มลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็วางกล้วยลงไปตรงกลาง ตักข้าวเหนียวมีอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใช้มือนะคะ เกลี่ยตัวข้าวเหนียวเพื่อปิดกล้วยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แผ่นเล็กเนี่ย ตัวกระดาษไขนะคะ พยายามปิดตัวข้าวเหนียวให้มิดแบบนี้นะ นี่ค่ะ ดึงแผ่นใหญ่นะคะ มาประกบกันค่ะ เราก็พยายามรัดข้าวเหนียวของเราให้แน่นนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็พับลงไปค่ะ พยายามพับให้ชิดตัวข้าวเหนียวแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาจับจีบกันค่ะ ใช้นิ้วนะคะ กดตัวข้าวเหนียวลงไปนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ต้องขอโทษทีกล้องมัน ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ กดลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ กดตัวกระดาษไว้ตรงกลางนะคะ เพื่อจับจีบค่ะ แล้วก็พับลงมาค่ะ ก็จะได้จีบนะคะ นี่ค่อยๆพับลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้หนึ่งอันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อเขาจนเสร็จเลยค่ะ พอเราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกบเขาค่ะ ประกบเขาสองอันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ยางรัด นี่ค่ะ รัดหัวรัดท้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเรามัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เชือกมัดนะคะ ตามรอยยางนะคะ ให้เราแกะยางออกนะคะ แล้วก็ตัดเชือกมาพอประมาณเพื่อมัดเขานะคะ ที่เราต้องมัดยางก่อนเพราะว่าเราจะได้ขึ้นรูปที่มันสวยขึ้นนะคะ ถ้าใครไม่อยากใช้ยางมัดก็เอาที่สะดวกเลยนะ จะขึ้นรูปโดยเชือกก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เอาที่สะดวกนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมัดเขาหัวท้ายเหมือนเดิมค่ะ ใครไม่อยากใช้เชือกมัดก็ใช้ยางรัดแบบเดิมก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเลยก็คือตัวยางเขาเป็นพลาสติกนะคะ แกะออกจะดีกว่าค่ะ ถ้าเชือกที่ตัดมายาวไปนะคะ แบบนี้นะเราก็ตัดเขาออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเตรียมใส่ซึ้งไว้รอนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมามัดเขาจนเสร็จเลยนะคะ พอเรามัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาใส่ซึ้ง เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปนึ่งกันค่ะ ตั้งน้ำนะคะ พอประมาณใส่ใบเตยลงไป พอน้ำเดือดก็เอาข้าวต้มของเราลงไปนึ่งได้เลยค่ะ น้ำต้องเดือดนะคะ เพราะว่าเราจะนึ่งได้สุกตามเวลาค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งเขาไว้นะคะ แบบนี้ สามสิบ นาทีค่ะ สามสิบ นาทีผ่านไปนะคะ ตอนนี้ข้าวต้มของเราสุกแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็จะยกเขาลงได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะว่าข้าวต้มของเราจะเป็นยังไงนะ อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ด้านในก็น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ ความสวยไม่แพ้ใบตองเลยนะคะ ข้าวต้มมัดทำง่ายแบบนี้นี่เองนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีใบตองเราก็ได้ทานข้าวต้มแสนอร่อยแบบนี้แล้วค่ะ ถั่วดำแน่นๆที่เราใส่ลงไปนะคะ ตัวกล้วยนะคะก็สุกกำลังดีค่ะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเนาะ น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ หวานมันหอมอร่อย confirm เลยค่ะ คนที่อยู่ต่างประเทศอย่างเรานะคะ หาใบตองยากนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ ใช้วิธีนี้นะคะ ง่ายสุดๆแถมได้ทานข้าวต้มมัดแสนอร่อยแบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ